I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
ยังคงวนเวียนอยู่กับดูมันดิ Pilot Series ที่มีหลากหลายมาก เรื่องนี้เป็นเรื่องชื่อว่า
ด้วง
ด้วงกับเธอ ภาษาอังกฤษว่า
DuangWithYouSeries
แค่ชื่อก็น่าสนใจละ ส่วนตัวฉันว่าคนจะสนุกกับชื่อเรื่องนี่แหละ
อืม
นะนักร้องอืม
คุณเคยถูกมนต์สะกดไหมครับ
ตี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 ป้าตีตีป้าใช่ใช่
อืม นุ้ยตาสวยปากสวย
เหมือนตกลงไปในหลุมที่คนคนนั้นสร้างไว้
ภาพสวยจริง
พรุ่งนี้มาแล้วดีจังเลย
ๆอาสายตาสายตา
อืม
ยังไงเนี่ย
ผมว่า
โอ้ยชอบชอบชอบ
ผมเจอแล้วครับ
ชอบมากนั่นเดี๋ยวเราเห็นทุกวัน
เออคือ ด้วงด้วงชอบเธอนะ
ชื่อด้วง
อืมเห็นป้าน่ารักมาก
<laughs> โอ้ยอย่ายิ้มลูก
โอ้ยไอ้ด้วงมึงเขินอะไรขนาดนั้นเนี่ย
เออ
ก็คนมันเขินอ่ะมึงไม่เข้าใจหรอกเว้ย
แล้วมุมกล้องดี
มึงชอบเขาจะตายมัวจะมาเขินพูดไปเถอะ
แค่พูดไปมันก็ไม่ได้ดิก็กูจริงจังมันก็จริงใจนะเว้ย
ชอบชอบ
โอ้ยก็แค่พูดไป
วันนี้
นักรักอย่างมึงอะนะยังไงก็ทำได้
มึงอ่ะไม่รู้อะไรฉินนะป๊อปมากมีคนเข้าหาเยอะมากมึงรู้ไหม
แต่เขาชอบนักดนตรีเมื่อกี้อื
อืม
ม เราต้องเอ่ยอีกทีหนึ่งอืมแบบตัวชัดๆใช่ชอบชมทุกทีมถ่ายเลย
ฉินคะขอไลน์หน่อยได้ไหมคะ
ไม่สะดวกครับ
นี่
น้องฉินยังโสดอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พี่ขอจีบได้ไหม
ไม่ดีกว่าครับโตนครับ
ต่อให้จะเจ็บอีกกี่ครั้ง แต่ก็ฉินค่ะ
หนูว่าด้วงมัณฑนศิลป์น่ารักดีค่ะ
ผมให้ฉินครับและนี่แหละครับคนที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในมหาลัยตอนนี้ฉินคณะดุริยางคศิลป์
มึงเกตใช่ปะ
ไม่เก็ตค่ะกูเป็นนักรบไม่ใช่นักรักแต่ถ้ามึงชอบอ่ะก็ลุยเลยอันดับหนึ่งกับอันดับสองอ่ะมันห่างแค่ศูนย์เก้าเองเพื่อนเดี๋ยวไลฟ์
อืม
เออเขาเป็นคู่แข่งกัน
โค้ชเจมี่คนเนี้ย จะช่วยมึงเองเพื่อน
น่ารักน่ารักน่ารัก
ด้วงไปลอยกระทงกับเรานะด้วง
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวจัดคิวให้
ด้วง
อ๋อเป็นคนฮอตทั้งคู่
ใช่
คือ
หืม
โอ้ย
เราเออ
อะไร
เพื่อนเราชอบอ่ะ
หืม
เฮ้ย
เราชื่อเพื่อน
หล่อชื่อเพื่อน
อืม
ทำไมมึงชอบกู
อุ้ย
ขาว ไม่เราเราหมายถึงว่าเธอผิวพรรณดีอะ
อืม
ตาสวยจมูกสวยปากสวย ขาสวยด้วย
เล่นดีเล่นดีเล่นดี
ฮะ
ไม่ขอโทษเราไม่ได้มองนะ
โอ้
เดี๋ยว จริงๆแล้วอะ ด้วงชอบเธอเพราะเธอร้องเพลงเพราะ
อืม
เออ
อืม
สรุปมึงชื่อเพื่อนหรือมึงชื่อด้วง
ด้วง เราชื่อด้วง
เล่นดีเล่นดี
คือด้วงจีบเธอได้ไหม
ได้
ไม่ เปลี่ยนใจละ ด้วงไม่ได้มาขออนุญาตแค่แจ้งให้ทราบเฉยๆอะ
อืม เลิศบทดี
อุ้ย
งั้นก็จีบให้ติดแล้วกัน
ใน
อืมไม่ได้ห้ามไง ถ้าเป็นคนอื่นห้ามแล้ว เธอแล้วอีกสองคนที่เหลือคือจะแมทกันไหม
จีบตายเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยดีดีดีมูดดีมูดดี
เหมือนเพื่อน
เห็นน่ารักอ่ะ
เออ
เห็นบอกเลยจีบให้ได้นะ
อ่ะเธอให้
มึง มาแรงนักรักมึงมานู่นแล้ว
<laughs>
เราขนมมาให้ อันนี้ขนมด้วง ลองกินดู อร่อยนะเพื่อนจะชอบ
มันถึงขนมไทยชื่อด้วงเหรอ
อืม
อืม
แหมมีแต่ของไอชินนะเข้าทางเพื่อนก็สำคัญนะเว้ย
อืม
วันนี้เรามีกาแฟมาฝากต้นกับคิมด้วยนะ ส่วนเนี้ยของเธอ แซนด์วิชใส่ไข่ส่วนโอเลี้ยงใส่ใจ
อืม
อะไรของมึงเนี่ย
ก็จีบไง มีใจยัง
เอาขนมมาให้อย่างเดียวค่ะเอามาให้อย่างเดียวเลย
น้องด้วงช่วยพี่หน่อยนะ
แต่ว่าผมไม่ค่อยมั่นใจเลยอะครับพี่
แต่คืออาจารย์เขาเลือกมาแล้วสองคนคือถ้าจะให้พี่หาใหม่ตอนนี้น่าจะไม่ทันแน่เลยอ่ะ
มาละ
ตอนแรกจะไม่ช่วยตอนแรกจะ
อุ้ย
โอเคครับพี่ทำได้ครับแล้วผมต้องทำอะไรบ้างครับ
ไม่ช่วย
เออก็มีร้องกับเต้นค่ะ
ร้องกับเต้นผม ร้องก็ไม่ได้เต้นก็ไม่เป็นนะครับพี่
ไม่เป็นไรเลย เดี๋ยวฉินก็จะช่วยเอง
ผมยังไม่ได้รับปากเลยนะพี่
นี่มันเวทีระดับมหาลัยเลยนะเว้ยมึงเองก็อยากเป็นนักร้องอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
มันรุ่นมาจากการ์ตูนนะสองคนเนี้ยชอบชอบ
เข้าทางมึงเลยนะ
พี่ครับแต่ว่าหอผมอยู่ไกลครับผมถ้าซ้อมดึกต้องทำไงดีครับหรือว่าไปอยู่ห้องเธอ
ลางเบาแล้วมึงอะ
พูดว่าอะไรนะ
ว่าไปอยู่ห้องเธอ
ไม่แล้วน้องตอบว่าอะไร
ตามปามมานะ
อ๋อ น่ารักจังตีตี เราไม่รู้จักชื่อคู่เขา
มองแล้วนะ
ก็เธอน่ารัก แล้วเธอก็ เฮ้ย นี่เธอรอฟังด้วงพูดได้วยเหรอ
ถ้ายังไม่พูดกันไม่ฟังแล้วนะ
เฮ้ยไม่ คือด้วงอยากรู้ว่าความฝันเธอคืออยากเป็นนักร้องเหรอ ด้วงว่าเธอทำได้แน่ๆ เอางี้นะ ถึงตอนเนี้ยด้วงจะยังไม่เก่ง แต่ด้วงจะตั้งใจทำโชว์ออกมาเพื่อเธอนะ
อืม
คนจะได้ชอบโชว์ของด้วงกับเธอ
ด้วงกับเธอเข้าชื่อเรื่อง <laughs> ด้วง
หุยหุย
โอ้ย
ซีนพระเจ้าเฟรมพระเจ้า โอ้โห
เขาเขารู้สึกแล้วนี
โอ่้ย ตาย
คือจะจะขึ้นหรือจะลงบันได อุ้ย
ออกเป็นนักกีฬาด้วย
อุ้ยขาแพง
ขาเจ็บ
เชน พวกมึงเล่นแรงสัตว์เล่นดีๆไม่ได้ไงวะ
เออ
โอ้เธอ ทำไมพวกมันต้องเล่นกันแรงขนาดนี้ด้วยวะ
เออ
ใจเย็นๆ
เอาเชี่ยอะไรมาเย็นนะแล้วเธอขาบวมเธอมาเรียนไม่ได้เธอทำไงอะ
ดวง
โมโหโมโห
ขอโทษ
อืม อืม อืม
น้องให้เป็นห่วง
ขอโทษเหมือนกัน ทั้งที่สัญญาว่าจะไม่เจ็บตัว แต่ก็เจ็บจนได้
โดนตกแล้วว่า
ไม่เป็นไร
อันนั้นใคร
เจ็บมากไหม
ชาวบ้านหนึ่ง
หรือยังไง
เดี๋ยวด้วงจะพาเธอไปหาหมอที่เก่งที่สุดในโลกเองนะ
มีตังค์เหรอ
เหมือนแบบคู่เด็กทั้งคู่
บางที
วันนั้นอะ
อ่ะ
หญิงอาจจะมีใจใช่
เห็นนะเว้ย มึงเริ่มชอบมันแล้วใช่ปะ แปลกดีว่ะกูไม่เคยเห็นมึงเป็นอย่างนี้มาก่อนอะ กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ แล้วมึงอยากรู้ไหมอะกูมีวิธีนะ
ขอเพื่อนเขาเพื่อนสนิทเขา
อืม อืม
<laughs> ได้มาห้องเขาและจ้า เอ๊ะล็อกแบ็กล็อกแบ็กล็อกแบ็ก
ทำไมอยู่ชวนเรามาห้องอ่ะ คิดจะทำอะไรกับเราวะเนี่ย เราเป็นลูกมีพ่อมีแม่นะเธอ
อืม
งั้นมึงก็กลับไปเลยไป
แต่ว่าพ่อแม่เราบอกไว้ว่าถ้ารักใครชอบใครให้ลองไปนอนห้องเขาดูก่อนสักคืนหนึ่ง
อุ้ยฉันจดเลยแล้วปะฉันจด
โอเค งั้นกูไปอาบน้ำก่อนนะ
อับด้วยเลย
ให้ด้วงช่วยอ่านไหมครับ
มาดิ
อืม
อืม
เฮ้ยเธออย่ามาทำแบบนี้นะเธอ ด้วงแตกได้เลยนะเธอ
อืม เหมือนพระเอกเกาหลีเลยเนอะ
เขาดูเซ็กซี่อ่ะก็เป็นแบบยิงยิงปากเชิดเชิด เคมีดีมาก
โอ้โห
โอ้โห
ยังจีบไม่ติดเลย จะตายแล้วเหรอคะ
อุ้ย
อุ้ย ขาขา ตายเลย
มึงจะจีบกูแบบนี้นานปะ
อืม
ก็จนกว่าจะติดอ่ะ
มั่นใจดีนะมึงอะ
แน่นอนด้วงอดทนเก่งมากนะบอกเลย
น่ารักว่ะ
อืม <laughs>
แค่ฉันมีเธอ
ฉันมีเธอ
อุ้ยแล้วสุดนะเอาเพลงนี้มาเล่นได้ด้วย
แล้วมึงจะไม่เหนื่อยกับกูไปใช่ไหม
ไม่อ่ะ
อืม
ด้วงไม่เคยเหนื่อยกับเธอเลย
มึงขนลุกตลอดเลยเนี่ย
หุยการฟังเพลงนี้จะเปลี่ยนไปเลยเมื่อฉันเจอคู่นี้ อืมอืม อืมอืมอืม เย้
เอากุญแจรถมาเดี๋ยวขับให้
อืมไม่อ่ะ
อืม
เดี๋ยวเธอจะต้องไปเล่นบาสอีกตั้งสองชั่วโมง
แล้วเมื่อไหร่จะได้ไปมองอยู่ได้
ไอ้ด้วงเป็นเมียเอาดีคู่มึงนี้หล่อกันหล่อแต่ไอ้จ๋ายอ่ะมันเคยบอกกูว่าตามตำราถ้าหน้าหวานๆแบบเนี้ย ต้องโพขวา
ไม่ กูว่าฉินน่ารักกว่า
ใครจะเป็นอะไรก็ได้ปะวะ
ก็เธอน่ารักจริงๆนี่นะ
เออ
เอาเหอะ จะทำอะไรก็ทำเลย
ที่เธอคิดเรื่องโพไปว่าเธอมีใจให้ด้วงใช่ไหม
เอากุญแจรถมา
ก็เป็นแฟนแล้วปะ
ฉินโคตรน่ารัก
เห็นไหมไอ้ด้วงโพขวา
แปะ
กี่บาท
สองร้อย
เออมึงโพซ้าย
รู้เรื่องเธอ รอด้วงด้วย
มันเตรียมกันเนาะ เขาหลับแล้ว อืม ก่อน
พูดถึงตัวละครก่อน
ตัวละครตีตี
เธอรู้จัก
อ่าเราจะบอกว่าเราเคยดูน้องไลฟ์ แล้วเราอ่ะก่อนที่จะดูจะดูน้องไลฟ์อะเราไปเจอรูปรูปหนึ่งเว้ยเหมือนน้องถ่ายแบบว่าถ่ายรูปเอ่อ
อือหือ
portrait อะไรอย่างเงี้ยเออ
อือหือ
แล้วแม่งหล่อมากตอนแรกนึกว่าเป็นดาราเกาหลีอ่าเราเลยก็เลยเอามา สไตล์เอามาลง ไอ จี Story
อืม
อ่าเท่านั้นแหละคนก็ทักมา น้องพี่วอเหรอเด็กใหม่เหรอไม่ใช่กูก็คือไม่รู้เลย
ไม่ใช่เธอรีรีเขามา
ไม่ใช่รีไม่ไม่รู้หาโซเชียลไม่เจอแต่ว่ารู้ว่ามีรูปน้องคนนี้แต่
อ๋อลงเอง อ่า
มัน pop up ขึ้นมาเราก็เลยบอกว่าคนเนี้ยแม่งน่ารักตอนแรกนึกว่าเป็นคนเกาหลี
อืมอืม
แค่นั้นเองแล้วก็มาโพสอะไรเขาบอกไม่ไม่ใช่น่าจะเป็นดาราเกาหลีอะไรอย่างนี้ แล้วก็ถึงไปเจอไลฟ์ตอนน้องไลฟ์แบบว่าเหมือนเด็กมัธยมอ่ะ
อืมอืม
เหมือนเข้าเรียนเด็กเด็กกวนๆหน่อย แล้วก็มานั่งไลฟ์เขาเอออะไรประมาณนี้ก็เลยแบบว่าติดตามก็น้องตีตอนนั้นก็คือน่าจะเป็นเป็นอยู่ในอ่าพวก To be number one อะไรอย่างเงี้ยสไตล์เขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็เออแล้วก็มาอยู่กับอ่าดูมันดิก็ก็เชียร์เขาตอนที่เขาไม่เข้าบ้าน ก็ชอบน้องตีตีอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ แล้วพอมาเจอคู่คู่เขา ก็เคมีลงตัวเลย แต่เราไม่รู้ว่าเขาคู่เขาชื่ออะไร
อืม
ประมาณ
ถ้าพูดถึงน้องตีตี
อืม
ตีตีเนี่ย
น่าจะใช่
แค่เปิดมาแค่ปากกับตา หูเฟรมพระเจ้าสร้างแล้ว แล้วมาเจอคู่เขาอีกนะ ทั้งคู่เลย เออโดนตก
อืม
โดนตกเอาฟังตีตีโดนตกอยู่แล้ว แล้วก็เล่นธรรมชาติ
อืม
แล้วก็ดูแล้วรู้สึกแบบคล้อยตามไปทุกๆฉากที่เขาเล่น อ่ะมาฝั่งของน้องฝั่งอีกคนหนึ่งด้วงกับเธอ
ด้วงกับเธอ
เธออะ
ด้วงด้วงกับเธอใช่ไหมเธอใช่ไหม
เออ
ฉิน
ฉินอ่ะ
ฉิน ฉินเกาหลี คือหน้าทรงเกาหลีเลยแล้วแบบว่าหน้าตาแบบครบทุกอย่างแล้วมุมไหนแม่งก็น่ารัก
อืม
เอางี้เลยมุมไหนก็น่ารักแล้วพอพอมาเล่นเป็นแบบว่าเหมือนแบบมีคนมาชอบเยอะๆมันก็สมมงเขาอะที่เออเขาจะมีคนมาชอบเยอะ แล้วก็เล่นธรรมชาติเหมือนกัน แล้วน่าจะน่าจะเอาใจช่วย ระหว่างคนหนึ่งก็คือไม่อยากไม่อยากยุ่งกับใครอะไรอย่างนี้ แต่เผลอมีคนเข้ามาเสือกรู้สึกอะไรอย่างนี้ มันก็น่าจะสนุกอะไรอย่างนี้อ่าสำหรับตัวน้องฉินเดี๋ยวเดี๋ยวไปตามดูว่าเขาชื่ออะไรจริงๆอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าทำให้เราสองคนเราทำให้เราก่อนทำให้เรารู้สึกอยากจะไปหา ไอ จี น้องว่าแล้วอยากรู้ว่าเขาเป็นใคร
อืมฉินเนี่ยเหมือนหลุดหมกมาจากการ์ตูน คือฉันมองว่าทั้งสองคนเนี่ยฉันเป็นเด็กชอบอ่านการ์ตูนเนาะการ์ตูนแบบว่า ผู้ชายแบบมันดูหล่ออะหล่อทั้งคู่มันเหมือนไม่มีในชีวิตจริงอะแล้วก็ทุกเฟรมโอ้โห
อืม
โอ้โหใช้คำว่าโอ้โหนะคือเขาดึงศักยภาพความเป็นน้องออกมาได้ชัดแล้วก็ถ้าเล่นคือธรรมชาติทั้งคู่
อืม อืม
แล้วก็ฉันส่วนตัวฉันว่าฉันชอบเคมีของคนหนึ่งที่ alert alert ล่าเริงล่าเริงอีกคนหนึ่งเนี่ยมีความแบบเชิดเชิดหยิ่งหยิ่งอะไรเงี้ยแต่เขาเป็นตัวท็อปทั้งคู่เนาะแล้วก็เอ่อชอบสไตล์การจีบที่แบบว่า ไม่ได้ขออนุญาต
ก็ตรงๆเออ
ไม่ได้ขออนุญาตแต่แค่มาแจ้งให้ทราบว้าว เนี่ยอาจจะทำเป็นจุดที่ทำให้ฉินเนี่ย ไม่ปฏิเสธตั้งแต่ต้นอะไรอย่างเงี้ยเออเออก็เป็นเรื่องที่น่าติดตามถึงแม้มันอาจจะเป็นเรื่องที่ดูเหมือนธรรมดาเนาะธรรมดาแบบคนหนุ่มฮอตมาชอบกันแต่มันดูน่าสนใจตรงแค่เปิดเรื่องมาในไพลอตอ่ะมันทำให้เราดึงใจแล้วว่าฉันอยากไปดูเรื่องนี้แล้วก็
อืมอืม อืม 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 อืม
เออเหมือนพี่วอเลยว่าทั้งสองคนคือพี่วออยากตามตีตีก่อนเนาะจนไปเจอ
อืม อืม
แต่กลายเป็นตอนนี้เรามาเจอน้องคนนี้น้องฉินอะ เราอยากเจอทั้งสองคนแล้วอยากไปตามเขาว่าเขาเป็นคนยังไง
อืม อืมอืม
ก็ฝากกันด้วยกับเรื่อง
ด้วงกับเธอด้วง with your series
ด้วงกับเธอ รู้แล้ว ดูแล้วว่าชื่อเรื่องมาจากอะไร
ก็ด้วงกับเธอไง คือเขาเรียกแทนกันว่าเธอไง
คือ เรา เออ เพื่อนเราชอบอ่ะ เฮ้ย เราชื่อเพื่อน
ทำไมมึงชอบกู
ขาว ไม่เราเราหมายถึงว่าเธอผิวพรรณดีอ่ะ ตาสวยจมูกสวยปากสวย ขาสวยด้วย
ฮะ
ไม่ขอโทษเราไม่ได้มองนะ เดี๋ยว จริงๆแล้วอ่ะ ด้วงชอบเธอเพราะเธอร้องเพลงเพราะ
สรุปมึงชื่อเพื่อน หรือมึงชื่อด้วง
ด้วง เราชื่อด้วง คือด้วงจีบเธอได้ไหม ไม่ เปลี่ยนใจแล้ว ด้วงไม่ได้มาขออนุญาตแค่แจ้งให้ทราบเฉยๆอะ
งั้นก็จีบให้ติดแล้วกัน